มันจะเข้ากล้องพี่น้องนะ สงสัยว่าเป็นอหย่างเนาะ นั่นครับไก่ โซนนี้กำลังปรับปรุงครับเป็นบ่อเพาะพันธุ์กบครับไก่สิฮอด อุ้ย อุ้ยพี่น้องกบนะ <laughs> กบแม่พันธุ์ครับพี่น้อง นี่เป็นไข่เต็มท้องแล้ว ตัวผู้ก็มีแม่นบ่ บ่มีตัวผู้ สวัสดีครับพี่น้องสุขทุกคนครับวันนี้ก็มาพ้อกับผมครับ บ่าวภูมิครับ วันนี้มาถ่ายไร่นาสวนผสมให้เบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลยครับสิพามาส้มไร่นาสวนผสมครับของบ่าวภูมิกับบ่าวต้นครับ นี่ครับบรรยากาศครับ นี่ครับ ไร่นี่สิเป็นเอาไว้ปลูกข้าวครับพี่น้อง สามไร่ อู้นข้างในแล้วก็ไร่นี่ครับพี่น้องหันไปทางเขาครับ นั่นเป็น บ่อ เปลี่ยนจากไร่นาเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับพี่น้อง นี่หม้องเลี้ยงปลาครับ มันยังหกแน่จักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้เบิ่งครับอันนี้ สูบน้ำใส่ครับ นี่น้ำเพียงเข่าครับ ปลูกมะพร้าวแช่น้ำไว้ครับ แล้วสิตายแหล่บ่ตายแหล่ครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำเพียงเข่าครับพี่น้อง ในอนาคตสิเอากบมาเพาะในนี่ครับ เพียงเข่าครับน้ำ มีปลาทุกชนิดด้วยครับ นี่สองสหายครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง <laughs> เขาไปหาเอียนมาครับพี่น้อง เอออายเพิ่นไปหาเอียนมาเอามาต้มกินอยู่ บ้านนาครับ นี่ครับสมุนน้อยครับ ยางน้ำตัวต่อยครับพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็น เป็นพื้นที่ใส่ซอยครับตัวนี้สิเป็นโพนครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นโพน แล้วก็คอกไก่น้อยๆพี่น้อง นี่คอกไก่แล้วก็รอบข้างสิปลูก เป็นตะไคร้ครับพี่น้องเพื่อยึดหน้าดินครับ นี่ให้นี่กับปลูกเขา นี่ ว่าที่ถมเห็ดโพนครับพี่น้อง นี่ก็มีต้นกล้วยต้นหยางเนาะครับพี่น้องให้หน้าสวนผสม ไก่ มีไก่ครับ นี่ ไก่สี่ตัวครับ มีไก่อัน เอียงก็มีคนขาพี่น้องมีหงอนทั้งทั้งครึ่ง สิพาไปเบิ่ง <laughs> แค่นี้ นะครับสมุนไปไสมันก็แล่นนำครับพี่น้อง นี่ไก่ไข่สองตัวครับ ไข่มือละสองหน่วยสองหน่วยครับ <laughs> เห็นบ่ <laughs> มันจะเข้ากล้องพี่น้องนะ สงสัยว่าเป็นอหย่างเนาะ อืม นั่นครับไก่ ครับโซนนี้กำลังปรับปรุงครับเป็นบ่อเพาะพันธุ์กบครับใกล้สิฮอดเวลาเพาะกบแล้วครับพี่น้องท่านเห็นบ่ครับมันมีงอนครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อปลาครับพี่น้อง น้ำใสๆเลยครับแต่ก่อนน้ำเพียงเลยครับ นี่ฝั่งนี้ หยิบเป็น โซน นี่ครับบักพริกพวนยังมีครับพี่น้อง นี่ บักพริกพวนเอาไว้เก็บกินครับฝั่งนี้สิบ่ทันได้อัน สะอาดหูสะสะอาดตาปานใดเด้อครับพี่น้อง กำลังสิปรับปรุงครับเป็นบ่อกบครับ นี่ใกล้สิฮอด เวลาเพาะกบแล้วครับม้างออกครับพี่น้องเอาดินใส่ เวลาถ่ายน้ำให้มันไหลจูดไหลจูดลงปีก่อนนี่มันต่างระดับกันครับ นี่ดินข้างนอกมันสูงกว่าข้างในครับมันถ่ายน้ำบ่ได้ อืม นี่เป็นบ่อกบเก่าครับนั่นครับบ่อต้นครับ อืม ไม่ได้ทรงอ้ายครับตัวนี้ก็สิปรับปรุงใหม่ครับพี่น้อง เป็นบ่อกบ นี่ครับกบ นี่ ว่าต้นเขาไปเบิ่งนี่นั่นมึง เปิดกบให้เพิ่นมึงไง นี่นี่เขาไปเบิ่งนี่นี่ กบแม่พันธุ์ครับพ่อพันธุ์พ่อเหนียวมากครับพี่น้อง
นี่นี่นี่มันเนาะ
อืมอุ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ยพี่น้องกบนะ <laughs> กบแม่พันธุ์ครับพี่น้อง นี่ไข่เต็มท้องเลยครับ
ตัวผู้ก็มี
แม่นบ่ บ่มีตัวผู้บ่มี
โอ้ยมีแต่ตัวแม่เนาะ
แม่น นี่ครับให้หน้าสวนผสมครับพี่น้อง อืม นี่ฝั่งนี้ก็เอาดินมาใส่ครับสามทั้งหมดสามบ่อครับ แล้วก็ฝั่งนี้ผมเฮ็ดแล้วล่ะ นี่ฝั่งนี้ผม ถมดินเรียบร้อยครับต่างระดับกันเลยถ้า เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่อเนาะอืมลาดปูน นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวครับพี่น้อง มีบักพริกบักพริกหลากหลายครับบักพริกหวาน บักพริกขี้หนูแน่ บักเขือครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ บัก อิหยังเกาะ บักถั่ว ตัวนี้กับ นี่ครับใบกะเพราแล้วก็พริก ปลูกไว้กินครับพี่น้อง ผักซี่ นี่ครับผักซี่ลาวผักซี่ไทยผักซี่เก๊ก แล้วก็บักเขือ มีทุกอย่างครับพี่น้อง นี่ผักกะแยะ บักถั่วพุ่ม
อะไรคือถั่วภูมิ
<laughs>
อะไรคือถั่วภูมิ
อ้าวเขากล้องได้บัดนี้ <laughs> คือหน้าแดงหน้าดำ
น่ะนี่นะบอส
<laughs>
ผมพี่น้อง
แม่นบ่แม่นบ่สุดยอดบ่นี่สุดยอดบ
นี่เจ้าว่า
อู้ยคือตั่วใหญ่แท้
ปล่อย
นี่ล่ะ
มึงที่ล่ะบักคำผ่าน
เออ
นี่ละคำผ่านที่ได้
นี่ล่ะบักชีเราหากินแต่
<laughs> เอ้ยอยู่
พ่นพ่นพ่นมางมางมาง
นั่นนี่ละจะบอกให้เออเบิ่งที่ล่ะ
อืม
มันหน่อยแล้วมันใหญ่โอ้นั่น
นั่น
โอ้
<laughs> ไปลากไว้
ย โอ้ย
รู้ซ้ำที่
<laughs> เจ้านี่
มึงที่ล่ะ มีไหม
อืมเพิ่นไปหามาเตเว่นครับพี่น้อง
ฮะ
มีไหม
อืมเพิ่นสิเฮ็ดพากันเฮ็ดกินอยู่
ช่วย
นี่นะครับวิถีชาวบ้านอีสานมันเท่านี่ หากินที่ละครับ
<laughs> ครับ นี่ครับเพิ่นมาเฮ็ดกินเพิ่นตั้ง
บ่มีเงินดอก
บริษัทประหลาด
บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นหม่องพวกผมซ้ำครับผมผมไม่เฮ็ดกินนะ
<laughs> มาวันนี้พี่น้องไปเบิ่ง นี่กำลังว่าสิตีเขาครับพี่น้อง เขาเอาไว้โดนแล้วครับนี่ นี่ ย่านหนูกินครับ กระปูครับพี่น้อง ก็เลยเสียเอามา นี่ครับเลยเสียมาตีครับว่าต้นกำลังสิตีครับ นั่น เขายางอ้อมฟังกันมายางอ้อมมาครับ นี่ครับฟังนี่ก็สิพัฒนาเป็นโพนครับปลูก ข้าวโพดปลูกหยังครับ ให้มันหลากหลายกว่านี้ครับกำลังสิเริ่มปรับปรุงครับพี่น้องดินมันกำลังอยู่ที่ ก็โซลาร์เซลล์นี่แพงแพงทั้งเบิดชุดนั่นก็สามหมื่นกว่าบาทเด้อครับ สามหมื่นสามหมื่นไปปลายต้นๆนี่แหละครับ ฝั่งนี่ก็สิเป็นบ่อบ่อน้ำครับ นี่เอาไว้เลี้ยงปลาครับ สบายใจครับพี่น้องมาอยู่ไฮ่นาบ้านเฮาครับ ฝั่งนี้ก็สิปรับปรุงใส่หัวใส่หยังครับแล่นสปริงเกอร์เรียบร้อยครับเลี้ยงไว้เรียบร้อยเพียงแต่ว่าบ่ทันได้เริ่ม อืมอันนี้เพิ่นมาตัดก็มันแตกครับ ฝั่งนี้ นี่ครับน้ำทะลักออกมามันก็ ปลามันก็ไหลออกมาครับอืม เห็นบ่ครับน้ำมันทะลักออกมา พึ่งแห้งครับพี่น้อง นี่ให้นี่ อืม ฝั่งนี้ก็เป็นถนนครับหนทางรถแล่นครับข้างนอก ภาษีขึ้นป้ายได้บัดในปีนี้ มิตรภูมิฟาร์มกบ อืม นี่ครับทางเขาอ้ายเพิ่น พากันไปหาเอียนมาครับ เลยพากันมาเฮ็ดกินอยู่บ้านสวนครับ อืม อยู่แบบสบายใจครับพี่น้องนั่นจัดปีใหม่ซุ่มจัดปีใหม่นั่น เออนี่แหละครับ ถ่ายชีวิตประจำวันวิธีการเพาะกบเพาะหยังให้เบิ่งครับพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปเรื่อยครับพี่น้อง อืม ตัวนี้ก็เป็นต้นเอ่อดอกแคป่าครับ พาเบิ่งเรื่องนี่สามแผงครับพี่น้องแผงใหญ่เลยครับ สูบน้ำบ่ต้องเสียเงินครับสูบได้ตลอดเลยครับนี่ นี่ก็เป็นบ่อเฮาสิผมเพิ่งตัดอัน กอเข้าออกครับเสียเอาอันเพแยงมาใส่เพิ่มนะครับเป็นประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันนะครับเสียมาใส่ ฟังผลเอาไว้เพาะกบครับแล้วก็ เพาะจากนี้แล้วก็จะไปไว้บ่อพุ่นครับไปพักให้มันใหญ่ เออ ลูกออดได้สิบมื้อผมก็สิเอามาลงไว้นี่ อืม พอมันออกขาแล้วผมก็จะไว้พูน เพื่อรองรับลูกค้าครับ ลูกค้าปีก่อนนี่หลายๆครับพี่น้อง อืม นี่ครับ โซนนี้ ก็เป็นสางครับ มันได้ปลูกอิหยังครับพี่น้อง มันกำลังแบบว่าดินมันสไลด์ครับพี่น้อง กำลัง กำลังอยู่ที่ครับ เพราะว่าเรามันมีหญ้ามีหยังขึ้น นี่ ก็เป็นที่อยู่เราโซนนี้ ใต้ยามแลงก็ใต้ ใต้อั่น ไฟ ไฟสีม่วงครับ อืม เป็นฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มกบ นี่ครับ ปลูกแนวกินแนวอยากทุกอย่างครับพี่น้อง อืม กำลังสิมาบูรณะปีนี้ครับ เพราะว่ามันบ่มีเวลาได้เฮ็ดครับ อืม ฝั่งนั้นก็สิเป็นป่าหอมครับ ของคือเจ้าครับ อันนี้ก็สิเป็นต้น <laughs> แมวน้อยครับ เออ เป็น บักหยังเกาะบัก อืม บักแซวครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ ของแซ่บผักขี้เหล็กครับ กำลังต้นใหญ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ การใช้ชีวิต อยู่แบบบ่ต้องหรูหราครับพี่น้อง อยู่แบบสไตล์บ้านนาครับ โอ้ สุขสบายครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ ฮักหน่อยๆก็ให้ฮักนานๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ บ่าวต้นอยู่พู้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง แสงแดดกำลังอ่อนๆครับ ยามห้าโมงแลงครับ สวัสดีครับพี่น้อง